โอเค เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมจากผม mr.gullit นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ Q&A EP ที่ 3 นะครับผมนะหลังจากที่ EP ที่ 2.5 เนี่ยเราทิ้งระยะไปประมาณสัก เดือน2เดือนนะ เดือนเมษากับมิถุนายนนะผมนะโหเรียกว่าทิ้งไปยาวมากเลยนะครับผมนะ โอเค คลิปนี้นะผมเราจะรวบรวมคำถามนะผมนะจะแบบจะท้ายทุกคนนะถามคำถามมาในคลิป EP 3นี่ผมนะเราจะไปตอบกันในคลิปของ EP 3.5 นะครับผมนะ โอเคใครอยากรู้อะไรก็รีบถามแล้วกันนะผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์เนี่ยมีแบบคอมเมนต์คำถามเนี่ยมีมากกว่า 10 นะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะคัดแล้วกันเนาะให้ได้สัก 10คำถามแล้วก็มาตอบแล้วกันนะถ้าเกิดว่าเยอะเกินไปนี่เดี๋ยวทำไม่ทันนะครับผมนะโอเค แล้วก็ระยะเวลาในการถามนี่ผมขอสักวัน7เอ้ยสัก4-7 วันแล้วกันนะครับผมนะโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย